ทุกข์เพราะสติไม่เท่าทันความคิด คือคิดไปเรื่อยๆ คิดไม่ออกก็ยังฝืนทน ดันทุรังคิดต่อไป แก้ปัญหาไม่ออก ก็ยังรั้น แล้วก็พยายามคิดต่อไป หรือคิดวน หรือคิดแต่เรื่องแย่ๆ อะไรแบบนี้ เพราะสติไม่เท่าทัน การคิดนั่นเอง ถ้าเกิดสติของเรามีกำลัง เราจะเท่าทันความคิดได้ เมื่อเท่าทันรู้ว่ามันจะปรุงแต่งไปในทางที่ไม่ดี หรือรู้ว่ามันจะคิดเกินเลยไปแล้ว หรือรู้ว่ามันจะคิดเรื่อยเปื่อย ดันทุรังฝืนคิดเกินไป แบบนี้สติก็จะทำหน้าที่หยุดความคิด ไม่เข้าไปปรุงแต่งต่อ นี่เราจะต้องฝึกสติให้เป็นอาวุธของเราแบบนี้ ที่จะช่วยเหลือเรา ถ้าเกิดมันคิดไม่ออก ดันทุรังฝืนคิดไป สมองก็มีแต่จะพัง จิตใจเราก็จะย่ำแย่ไปด้วย นี่แหละเราจะเซฟตัวเองเป็น ไม่ให้เราหมดพลังงานไปเปล่าๆ บางคนเป็นซึมเศร้าก็เพราะแบบนี้ คิดวนไปมาถึงเรื่องที่ตัวเองชอกช้ำใจ ถึงเรื่องที่ตัวเองไม่สมหวังไม่ประสบความสำเร็จ หรือความสุขอะไรบางอย่างที่ตัวเองอยากได้แล้วยังไม่ได้ ความทุกข์อะไรบางอย่างที่ตัวเองมีมาแสนนาน อะไรแบบนี้เป็นต้น หรือความกลัวบางอย่างก็ทำให้เป็นแพนิคได้ มันช็อกขึ้นมา เพราะสติไม่เท่าทัน ความคิดสติไม่เท่าทัน ความจริง ว่าสิ่งที่กลัวนั้นเกิดขึ้นเพียงชั่วคราว หรือจิตมันปรุงแต่งความกลัวนั้นขึ้นมาเอง ขอให้พวกเราตั้งใจฝึกสติให้มีกำลังกันนะคะ สำคัญมากๆ จะสามารถทำให้เรารักษาจิตและวิญญาณของเรา ให้เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพและบุญกุศล เพื่อที่เราจะได้ไปสู่จุดหมายปลายทาง นั่นคือลมหายใจสุดท้ายที่มีคุณภาพ และไปเกิดในภพภูมิที่ดีค่ะ
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ